สวัสดีค่ะ พบกับชีวิตบ้านๆกับเกษตรผสมผสานสำหรับวันนี้นะคะ ขวัญก็จะมาเก็บผลผลิตถั่วลิสงนะคะ ซึ่งถั่วลิสงนี้นะคะ เราก็ต้องขอย้อนไปก่อนนะคะ เราได้ลงคลิปเกี่ยวกับการปลูก ถั่วลิสงด้วยมือของตัวเองเลยนะคะ โดยการขุดหลุมแล้วก็ฝัง ปลูกตามร่องด้วยตัวเองนะคะ ก็อันนี้เป็นคลิปเก่าที่เราเคยลงไว้ แล้วเราก็จะมาแชร์ในช่วงปัจจุบันนะคะที่ได้เก็บผลผลิตแล้ว ซึ่งสวนถั่วลิสงของเรานะคะ จะเป็นแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยคอกในการเพิ่มผลผลิตให้กับถั่วลิสงของเรา แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาถอน ซึ่งช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันนะคะ ก็เป็นอุปสรรคต่อการทำสวนมากๆค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถึงช่วงที่เราต้องเก็บผลผลิตยังไงเราก็ต้องเก็บอยู่ดี อันนี้เป็นถั่วลิสงพันธุ์สขสามแปดนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าบรรยากาศช่วงเก็บถั่วนี้นะคะ คลิปสั้นๆของเราจะเป็นสาระและเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่ชอบดูการทำสวนแบบวิถีชีวิตบ้านๆค่ะ